ที่ทอพารวย 20 ล่างเข้าตรงๆครับ FC ระยองครับ ให้ 25 เลขออก 52 นะครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาลุ้นเลขนะครับ งวดนี้สัญจรบึงกาฬเด้อครับผมเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ครับ
ว่าไกลแล้ว
307 นะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ส่วนพาไปว่าพาไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
เลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้าย
แถวเฮามันยากมันมี
เตรียมตัวเฮ่ เลขล่าง แห้ง ถึงเลข
เลขท้าย
สาม
3 ตัวครั้งที่ 2 แล้ว
ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
เลข
เลขที่ออก
ที่ออก
ให้ไปลุ้นเรื่องเอาสี่สี่โอ้
044
ย เริ่มต้นกับตองแล้ว
044
044 นะครับเลขท้าย
สี่มาแห้งเด้อมื้อนี้
3 ตัว 044
ข้างหน้าก็มีแต่สี่เนาะ
รางวัลเลขท้ายสามตัว
มีแต่สี่
ออมสินออก
ครั้งที่สองเลขที่ออก
900 ล่าง 80
เออ
044
ว่าสิซื้อออมสินอยู่ที่ 8079
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้ง
98
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวจำนวนหนึ่งครั้ง
ว่ามันสิเบิ่นจะบ่เลขนี่
ซึ่งมีจำนวนทั้งหมด 10,000 รางวัล
แต่มันสัญจรยามใดมันตายแตะเบิ่น
มีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
เลขท้าย 2 ตัวมาแล้วครับผม
ว่าสิซื้อ88ก็ลืมมันบ่ซื้อ น่าจะลืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เอาให้ได้เฮ่นำกัน
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง
ออกรางวัลเลขท้าย
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะได้แก่รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
2 ตัว มาแล้วครับ
มันถือคนเด้
คุณนครสิริปริญญานันท์และผู้ที่ยืนประจำหลัก
อ ถือผู้ใดก็ถือผู้ใดผู้หนึ่งก็ยังสิพอได้โห่อยู่ดิ
สิบนะคะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังคลัง
มันได้เฮ่
มาแล้วครับผมเนาะ
จังหวัดบึงกาฬคุณรัชตะบุญสุขค่ะ
เลขท้าย 2ตัวก็ออกแล้ว
ถือคนหลายๆเนี่ยเด้อ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยวให้เด้อ
เลขท้าย 2 ตัวมาแล้วครับ
89
เตรียมตัวเฮ
89
เตรียมตัวเฮนะครับ
เป็นหยัง เจ้าเฮ่หยัง คนตั้งหลายเขาบ่เขาจั่งใดพะนะ
คนหลายเลยนะก็ทาย
200-300 คน 500
เต็มไส้หลายอยู่
มาแล้วมาแล้ว
เห็นแล้วยิ้มแล้ว
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่1มิถุนายนพุทธศักราช2568
เลข
ขอให้ถือคน
เลขที่ออก
ที่ออก
เลขอีสานนี่ออกตัวไหน
20
โอ้ย
20นะครับล่างออก20ครับ
อืม
20 ล่างออก 20
ถือเรียกปูอยู่วัด บอกมือเศร้าหา 20 ปูวัดป่า
มิถุนายนพุทธศัก ราช 2568
พูด
ถือว่าทุกคนละซุ่มไม่ออกคันซื้อมือเศร้าเขาเจ้าเออผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
อ๋อ
เราวางไหน
คอยนี่แหละถามปูอัน
เราวางไหน
ตัวรางวัลเลขท้าย 3 ตัว
ได้ตัวใดมือนี้ฮอดมือมันฝันดี
และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออก
20
20
520ก็ออกซื้อร่องมึงเด้อว่าสั่น
ต่อไปจะทำการ
ล่างออก
เอาอยู่ต้นใหม่ละ
20 นะครับแล้วมาแล้ว
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เฝ้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง
มือที่หนึ่งขอให้เข่าสามตัวตรง ให้ได้เฮ่
6 หลักค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว
ครับ เอาแมวไหม
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 มิถุนายนพุทธศักราช
เอาสีเฮ่แล้ว
2568
เลขที่ออก โอ้คนเท่แท้
เฮ่แล้ว
ใช่ 5 5
559
3 5
352โอ
โอ้
352ครับผมน้องนึกว่า 392
ผู้ดับหา
ครั้งนะคะ รางวัลที่
โอ้ยผู้ใดดับหากับสองมานำกันเบิด
1 งวดวันที่ 1 มิถุนายน
559 352นะครับ
อย่างว่า
8 เลขที่ออก 559 352
อืม
352 ครับผมเนาะ
เรียบร้อยเลย
มีรางวัลข้างเคียงจำนวน2รางวัล
นี่ครับ บนออก352 ล่างออก20ครับผมเนาะ
ได้แก่หมายเลข 9
2มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ
อืม
5 9 3
หลังจากเลขออกแล้วครับผมเนาะล่างออก20ครับบนออก352นะครับมีใครถูกบ้างครับผมเนาะส่วนตัวผมเองครับไม่ถูกนะครับ เจ้าแรกครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยครับ20เข้าตรงๆนะครับพี่ทอพารวยนะครับ ต่อมาครับล่าง20เข้าตรงๆครับ ต่อมาครับ FC ระยองครับ2425ครับให้25ครับเลขออก52นะครับก็ชื่อว่า เขาครับผมเนาะเพราะว่าให้บนครับ เลขวิ่งนครปฐมครับให้3ครับบนล่างครับ3มาหลักร้อยครับผมเนาะก็ถือว่าถ้าวิ่ง3ก็ถือว่าเขาครับผมเนาะ ต่อมาครับเลขล็อกจากกทมบนอย่างเดียวครับให้2ครับผม24 26เลขออก52นะครับเลขวิ่งเข้าครับ ของหนุ่มลำปาวครับเด่น2บนล่างครับมาทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับ ล่างออก20บนออก352นะครับเลขวิ่งเข่าบนล่างครับผมเนาะ ต่อมาครับ ของป้านีครับของป้านี 902367 ครับ เข้าที่ 20 นะครับ เลขป้านีนะครับ ต่อมาครับ เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ บนอย่างเดียวนะครับ ให้ 3 กับ 4 ครับ 3 มาหลักร้อยนะครับผมเนาะเน้นที่ 3 ครับ ต่อมาครับของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับ ให้ 5 กับ 1 ครับ มาที่ 5 นะครับผมเนาะเลขออก 52 ครับ ต่อมาครับของผมครับ ให้ 2 หลัก 10 ครับ เลขออก 20 นะครับ จับคู่ไม่เข้านะครับผมเนาะนี่ครับ ให้ 25 ครับผมเนาะแต่ว่าบนออก 52 ครับกับชื่อว่าบอกเขาครับผมเนาะนี่ครับ มีใครโชคดีบ้างไหมครับ ส่วนตัวผมเองงวดนี้ไม่ถูกนะครับผมเนาะเสียดายมากครับ งวดนี้ไม่ถูก นี่ครับเสียดายคือว่านี่ครับ ผมซื้อนี่ครับ 24 25 27 แต่ว่าไม่ได้ขึ้นบนนะครับผมเนาะเล่นล่างอย่างเดียวครับ เสียดายมากครับกับประมาณนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวงวดหน้าครับผมเนาะงวดต่อไปครับสู้ต่อครับ งวดนี้สัญจรครับผมเนาะไม่มาเก้าครับงวดนี้เก้าดังมากครับ ไม่มาเก้างวดนี้สู้ต่อนะครับผม นี่ครับ ทอพารวยเขามาสองงวดติดต่อกันแล้วครับงวดที่แล้วก็ให้ที่ 87 นะครับผมเนาะล่างบน 903 ครับ FC ระยองก็ 25 นะครับนี่ครับเรื่องวินนครผมก็ให้ 3 มา 3 มาหลักร้อยก็ถือว่าเข้านะครับเนาะเพราะว่า 3 ให้วิ่ง 3 ครับบนล่างครับอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ